คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ที่สุดของบ้านนอร์ดิกเจแปนแบบมีห้องน้ำภายในประจำปี 2023 สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับมาชมไปพร้อมๆกันสำหรับตู้รุ่นขายดีประจำปี 2023 ซึ่งมียอดขายเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 15 ตู้สำหรับตู้ตัว Nordic Japanese สไตล์ ญี่ปุ่นแบบมีห้องน้ำภายในครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง มาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 7.00 เมตร สูง 3.00 เมตร โครงสร้างทั้งหมดจะมีโครงสร้างที่เป็นเหล็ก wire flange เหล็กมอกอและเหล็กซิงค์ผสมกันนะครับ แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ TOA Krypton อย่างที่เห็นในภาพโครงสร้างจะเป็นสีครีมครับ ตัวตู้มีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้านนะครับ ตัวตู้ครับผนังและหลังคาเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีครีมอยู่ครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัว ที่เป็นฉนวนสำเร็จรูป แล้วลักษณะของแผ่นก็คือเป็นแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่าง เคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์ก็คือสีครีม และตรงกลางจะมีฉนวนอัดเข้าไปนะครับ เป็นโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโพลีสไตรีนโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ เป็นคุณสมบัติที่เรานำมาใช้ในการทำผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ครับ ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน 7.00 เมตร ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้ตกแต่ง ตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำตาล สามารถระบุได้นะครับ ตัวสีของผนังและหลังคาโครงสร้างต่างๆครับ แล้วก็ตัวลายไม้ครับ แล้วก็จะมีกระจกกลมนะครับ ให้ 1 ชุด แล้วก็เป็นประตูครับ อย่างที่เห็นในภาพจะเป็นประตูบาน เลื่อนคู่กลาง แล้วก็ฟิกซ้ายขวาเป็นกรอบอลูมิเนียมสีขาว ด้านหน้าจะมีโคมไฟกิ่งให้ 2 ชุดนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับ ส่วนด้านบนจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall แล้วก็ปิดทับเบิ้ลอีกทีด้วยตัว single roof นะครับ ตัวหลังคายางมะตอยให้อีก 1 ชั้นครับ นี่คือด้านหน้าที่เป็นด้าน 7.00 เมตร ส่วนด้าน 3.00 เมตรครับ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter ขนาด 18,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 นะฮะ 18,000 BTU Inverter และฝั่งนี้จะมีระบบของไฟฟ้าสำหรับต่อไฟเข้าเป็น power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สาย ground แท่ง ground มีให้ครบเรียบร้อย ด้านหลังจะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ 1 ชุด ผนังที่เห็นคือเป็นสีครีมนะครับ ตัวนี้ ก็เหมาะสำหรับนำไปทำเป็นบ้านรีสอร์ทสำนักงานได้ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวด้าน 3 เมตรฝั่งขวามือของตัวตู้จะเป็นตำแหน่งท่อน้ำเข้าน้ำออก ซึ่งภายในจะเป็นห้องน้ำสามารถจ้ำน้ำจ้ำระบบต่างๆ เข้าตรงนี้ได้ครับ มีทั้ง floor drain ทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศฮาตาริขนาด 6 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ 1 ชุด นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ Nordic Japan แบบมีห้องน้ำภายใน ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ประตูเป็นเรื่องเข้ามาครับเป็นบานเปิดแล้วก็มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้ว ด้านในผมขอเริ่มที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ ระบบไฟฟ้าจาก power plug เมื่อสักครู่ถูกต่อเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์ และมีพัดลมระบายอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้ว ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 18,000 BTU นี่คือช่วงทางเข้ามานะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับเป็นของฮาโก้ซึ่งควบคุมทั้งหลอดไฟและพัดลมดูดอากาศครับ หลอดไฟจะเป็นโคมสี่เหลี่ยมนะครับ ภายในห้องจะมี 4 และห้องน้ำมีอีก 2 ครับ ปลั๊กคู่กาวครับ จะเป็นของฮาโก้เหมือนกันมี 4 มุม 4 ด้านครับตัวนี้ และนี่คือกระจกกลมครับ พื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กถูกพ่นทับด้วยสีกระสีมเสร็จแล้วเนี่ยจะถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลของ SCG และปูทับหน้าด้านบนด้วยกระเบื้องยางลายไม้ หนา 2 มิลแล้วก็มีคิ้วกันกระแทกให้รอบตู้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือภายในห้องโถงใหญ่นะครับ ก็ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้เปลี่ยนได้ครับ มาดูในส่วนห้องน้ำที่เป็นขนาด1.50 เมตรคูณ3 เมตร ซึ่งขนานกับแนวของตัวตู้สวิตช์ปิดเปิดด้านหน้าก็จะควบคุมทั้งหลอดไฟและก็พัดลมดูดอากาศครับ อันนี้เป็นกระจกบานเลื่อนรางแขวนบน ซึ่งเป็นกระจกฝ้านะครับ ตัวนี้เปิดประตูเข้าไปครับ ระบบไฟฟ้าก็จะมีไฟ2หลอด แล้วก็ควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศนะฮะตัวนี้ เลื่อนปิดมาแล้วครับ มาดูภายในห้องน้ำครับ กระเบื้องครับ ปูเป็นสูงขึ้น1แถวสีขาวพร้อม floor drain ให้ 2 จุดสำหรับภายนอก และตู้กระจกกั้นสำหรับอาบน้ำพร้อมถาดอาบน้ำและเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวอาบน้ำก็มีให้ครบเรียบร้อยนะครับในชุดนี้ ที่ใส่สบู่มีให้ครบ floor drain มีให้ครบ ตู้กระจกอาบน้ำสุขภัณฑ์เป็นของ American Standard แล้วก็มีฝักบัวชำระที่ใส่กระดาษทิชชู่ของโมย่าแล้วก็อ่างเคาน์เตอร์ของโมย่าพร้อมกระจกเงา ตัวนี้ นี่คือการปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกฝ้าฮะนี่คือรายละเอียดภายในห้องน้ำขนาดกว้าง1.50 เมตรยาว 3 เมตร มีตู้กระจกอาบน้ำให้เรียบร้อย ระบบไฟฟ้าพัดลมดูดอากาศให้ครบครับ ตู้ใบนี้ลูกค้าสั่งเป็นตู้ใบที่3แล้วนะครับ จะส่งที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ ตู้รุ่นนี้จะใช้เวลาผลิตค่อนข้างนานเพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ประมาณ 30-40 วัน ผมแนะนำให้ออเดอร์ล่วงหน้าก่อนเพราะว่าโปรโมชั่นนะวันนี้ มีฟรีเครื่องปรับอากาศอยู่นะครับ แล้วก็ฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ขอขอบคุณลูกค้านะครับสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบที่ 3 ใบนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ